รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนโดยทิวลี่บิ๊กบอมเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตคาราเมลและข้าวพองอร่อยระเบิดฟินกระจาย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับบริษัท Kantana Group จำกัดมหาชนสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ เสนอรายการ เด็กไทย หัวใจโขน รายการเด็กไทยหัวใจโขนเรียลลิตี้โชว์ที่จะปั้นไอดอลเด็กให้เป็นนาฏศิลปินด้านการแสดงโขนและก้าวไปเป็นไอดอลโขนเด็กคนแรกของประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมชิงทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า 400,000 บาท สัปดาห์ที่แล้วผู้เข้าแข่งขันทั้ง 24 คนได้ทำภารกิจ Advanced Class กระบวนการรบไปแล้ว เราได้ผู้ชนะร่วมกันคือภูริสจากทีมโขนพระ แจ่มแจ้งจากทีมโขนตัวนาง คุณจากทีมโขนยักษ์และดีนานจากทีมโขนลิง และสัปดาห์นี้ถือเป็นโค้งสุดท้ายที่พวกเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเหมาะสมที่จะได้เป็นตัวเอกในการแสดงโขนในรายการของเรา
ก็ทุกคนก็อยากเป็นหนุมานแหละครับแต่ว่าแต่ละคนก็ต้องทำเต็มที่ที่สุดครับ
หนูก็อาจจะมีโอกาสค่ะ แต่ว่า ทุกคนก็มีโอกาสเหมือนกันค่ะ ขึ้นอยู่กับวันนั้นว่าใครเป็นคนทำดีที่สุดค่ะ
ผมตั้งใจมากครับเพราะว่ามันเป็นการเทสครั้งสุดท้ายครับผมก็อยากคว้ามันมาให้ได้ครับ
สู้ๆนะคะ เป็นบททดสอบสุดท้ายแล้วก็ขอให้ทำให้เต็มที่ทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับ ต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการเด็กไทยหัวใจโขนนะครับรายการของเราเนี่ยเฟ้นหาไอดอลเด็กโขนคนแรกของประเทศไทย เอาละครับผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วเรามาถามหน่อยดีกว่าผมยิ้มครับ
ครับ
คิดว่าอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเหมาะสมกับการเป็นตัวละครเอกของการแสดงโขนครับ
การเป็นตัวเอกอาจจะไม่ได้เฉพาะแค่ว่าต้องรำสวยอาจจะต้องมีความสง่างามของท่ารำครับ รำพระคือพระนางคือนางสรีระร่างกายและรูปหน้าต้องเหมาะสมที่จะเป็นพระเอกหรือไม่ก็นายโรงครับ
คิดว่าตัวเองมีการพัฒนาฝีมือตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่มีการหยุดอยู่กับที่ค่ะ มันอาจจะมีคนที่ พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจนแซงเราก็ได้ค่ะ
เพราะว่าผมเต็มที่กับการฝึกซ้อมทุกๆครั้งครับ เวลาที่คุณครูท่านให้คำติหรือชมมา ผมก็นำกลับมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวผมครับ
ผมคิดว่าผมเหมาะสมในการจะเป็นตัวละครเอกของการแสดงโขนเพราะความสามารถพิเศษเฉพาะตัวและการรำออกมาได้สวยงามถูกต้องตามที่คุณครูสอนครับ
เยี่ยมเลยนะครับ สำหรับบททดสอบในวันนี้นะครับ Master Class นะครับการฝึกปฏิบัติเพลงหน้าพาทย์และเพลงลำใช้บท เพื่อคัดเลือกนักแสดงสำหรับ Final Show ของรายการเด็กไทยหัวใจโขนครับ
ในรอบ Final Show ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 24 คนจะต้องทำการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนนางลอยและตอนยกรบ ซึ่งในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นบททดสอบสุดท้ายที่ต้องมาวัดกันว่าใครจะเหมาะสมกับบทบาทไหนในรอบ Final Show
เพราะฉะนั้นพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปลุยกันเลย
และเพื่อให้การฝึกซ้อมในสัปดาห์นี้สมบูรณ์และสมจริงที่สุดเราก็ได้ทีมนักแสดงรับเชิญจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์มาเป็นคู่ซ้อมให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง 24 คนครับ
ในสัปดาห์นี้ก็คือเป็นการทดสอบในเรื่องของเพลงหน้าพาทย์ก็คือเพลงสร้อยระฆังเพลงหลุมแล้วก็รือล่ายจะมีผู้เชี่ยวชาญของนาฏศิลป์ไทยโขนพระเนี่ย มาดูตัวละ
ความกดดัน กล้ำกลายอยู่ในใจของเด็กๆทันที เมื่อรู้ว่าการฝึกปฏิบัติเพลงหน้าพาทย์และเพลงรำใช้บทครั้งนี้จะเป็นแบบฝึกหัดสุดท้าย ก่อนที่จะต้องไปทดสอบเพื่อคัดเลือกตัวนักแสดงโขนพระในการแสดง Final Show
กับครั้งนี้หนูสัปดาห์สุดท้ายหนูจริงจังมากค่ะแบบมันเป็นสัปดาห์สุดท้ายด้วยแล้วก็เราก็จะได้รู้ด้วยว่าเราจะได้เล่นบทไหนอะไรยังไงค่ะ
งานนี้อาจจะยากครับแต่ว่าผมไม่มีวันยอมแพ้แน่นอนครับ ครับ
หวังว่าครูกับคุณหนุ่มคงไม่เอาปี๊บขึ้นรถกลับบ้านนะใช่ไหมครับเพเซฟ
การรำเพลงหน้าพาทย์จริงๆแล้วเนี่ย การรำประกอบดนตรีก็ทีนี้ครับกระบวนการของเพลงหน้าพาทย์ที่เรามาใช้เนี่ยก็คือเพลงหน้าพาทย์ที่บรรเลงเพลงดนตรีประกอบกับคำร้องหรือเรียกว่าการรำใช้บทไปในลักษณะเดียวกันคือกระบวนการรำจะต้องมีสมาธิและมีการเคลื่อนไหวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าดังนั้นแล้วการรำใช้บทเป็นกระบวนการสำคัญของการแสดงนาฏศิลป์ไทยโขนพระที่จะถ่ายทอดและสื่อสารสู่ผู้ชมนะครับ
แสงทอง
เรียน เป็นเพลงสร้อยระฆังลุ่ม เรือร่ายแล้วก็เต่าเฮค่ะ ก็คือเพลงสร้อยระฆังเนี่ยเหมือนจะเป็นตอนที่พระรามกำลังหลับอยู่ค่ะ
นี่เข้าเพลงแล้วสร้อยระฆัง ไม่ต้องดิไม่ดิกดิไม่ดิกพี่ไม่ดิกไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นพี่นอนนิ่งๆพี่
ตอนนั้นจังหวะมันได้ครับก็เลยแบบลองกระดิกแบบเรางงจังหวะนิดหน่อยครับแล้วก็เลยแบบเผลอไปกระดิกขาอะไรอย่างเงี้ย
พระรามเขาไม่มีกระดิกเท้าตามเพลงกูเพิ่งเห็นเป็นคนแรกเลยเพเซฟเอ้ย มือไม้ตึงไม้ตึงมือไว้ลูกดันหลังดันเอวแต่ไม่ถึงก็แอน
ช่วงตอนพระรามหลับค่ะรู้สึกว่าท่านอนหนูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
สมมุตินี่คือขาของยักษ์
ส่วนเพลงหน้าพาทย์อีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงเชิดที่ใช้ประกอบการแสดงในตอนยกรบเด็กๆก็จะได้ฝึกต่อท่าเพิ่มจากกระบวนการรบที่เคยฝึกไปแล้วนั่นก็คือการขึ้นลอยซึ่งถือเป็นไฮไลท์ในการแสดงกระบวนการรบระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์ซึ่งถ้าพลาดการแสดงก็จะไม่สมบูรณ์และก่อนจะไปฝึกกับนักแสดงรับเชิญครูผู้สอนได้ใช้เก้าอี้ให้เด็กๆได้ฝึกขึ้นลอยแทนคนไปก่อน
วันนี้ที่ผมได้ให้ลองทดสอบก่อนก็คือนำเก้าอี้ซึ่งมีความนิ่งมันจะไม่เหมือนกับคนแล้วให้เขาหัดที่ภาษาคนเราเรียกว่าทะลึ่งตัวขึ้น เพื่อให้เขารู้จังหวะการขึ้นของตัวเองเพื่อจะยืนหรือเหยียบอยู่บนยักษ์นั้นได้เราต้อง support กันครับระหว่างพระกับยักษ์
1 2 3ลูด แตะ โอเค
ก็ค่อนข้างชอบครับแล้วก็เพราะว่าแบบผมรู้สึกว่าการขึ้นลอยกับเก้าอี้นี่มันเป็นการฝึกอย่างหนึ่งที่แบบดีมากๆอะไรเงี้ยครับ เราจะได้แบบ มีโอกาสบาดเจ็บน้อยด้วยครับแล้วก็แบบได้ฝึกทักษะไปในตัวครับ
มันก็ยากครับเพราะว่าเก้าอี้เนี่ยเท้าซ้ายเอาแค่ไปแตะไม่ต้องถ่ายน้ำหนักเพราะถ้าเกิดถ่ายน้ำหนักไปเนี่ยพนักเก้าอี้มันจะสั่นถ้าเกิดพนักเก้าอี้สั่นครูอ้วนจะตีขา
2 3ปึ๊บ
อย่าโน้มนี่อย่าโน้มนี่อย่าโน้มตรงตรงตรง
1 2 3ขึ้น
เพ่นตัวเรียกเพ่น
ตูดหนักเอาใหม่1 2 3ขึ้น
สำหรับเพลงเชิดค่ะหนูเคยขึ้นลอยมาก่อนแล้วค่ะแล้วก็ ตอนนี้น่าจะติดปัญหาเรื่องการสปริงตัวขึ้นไปค่ะ
อ้าวมาพี่โรมา
แค่นั้นเลย
เดี๋ยวเพลงเชิดนะครับเพลงเชิด
เพื่อให้เกิดความสมจริงในการฝึกจึงต้องมีนักแสดงรับเชิญโขนยักษ์มาช่วยสู้รบและรับรอยเด็กๆโขนพระในครั้งนี้ครับ
ก็ตอนหนูเจอพี่ยูโรครั้งแรกนะคะหนูก็รู้สึกว่าอ่ะโอเคหนูได้ยักษ์ที่เขาร่างสูงร่างใหญ่เข้ามาค่ะก็คิดว่าเขาน่าจะรับรอยหนูได้ดีง่ายต่อการสปริงตัวขึ้นไป
เอาใหม่ดิ ไม่ต้องกลัวดิพี่เขาประคองเราอยู่แล้วตั้งสอนไว้
ก็หนูตื่นเต้นกับการขึ้นลอยอยู่ค่ะ เพราะว่าหนูกลัวตัวเองขึ้นไม่ได้แล้วก็กลัวตกลอยด้วยค่ะ แต่ว่า
อย่าก้มลงมา จับในขึ้นไปอีก
พี่ยูโร save ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ตกลอยด้วย
เราก็เก่งๆแต่เขาก็บอกว่าไม่ต้องเก่งค่ะเหยียบไปเลยก็แรกๆก็เก่งแต่พอหลังๆก็ขึ้นได้สวยครับ
จำด้วยดิจำด้วยอย่าเหยียดอย่าเหยียดชอบเหยียดหลังอ่ะ
เราเนี่ยด้วยความที่เราเป็นเด็กเราเป็นเด็กตัวเตี้ยแล้วเพราะฉะนั้นพี่เขาก็ต้องย่อช่วยเราแบบมากๆครับ
หมุนหนึ่งรอบดิหมุนหน่อยนะหมุนให้ครูดูหน่อย
จริงๆตอนแรกก็แอบขาไม่ถึงเรายื่นขาไปไม่ถึงพี่เขาแต่ว่าคุณบอกว่าให้ขยับเท้ามาให้ใกล้ๆเอวพี่เขาอีกนิดนึง
พี่ยูโรเป็นคนที่ขึ้นช่วยขึ้นลอยดีมากๆครับผมเวลามันทำให้เราแบบขึ้นลอยได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลง
อิงกี้มานั่งเป็นฐานหน่อย อิงกี้นี่แหละชัดเจน หนูเป็นยักษ์ได้เพราะหนูแข็งแรง อ่ะ
ตอนแรกก็รู้สึกแบบกังวลนิดหน่อยค่ะเพราะว่าหนูเคยมีประสบการณ์ที่ขึ้นลอยแล้วแบบว่าตื่นเต้นแล้วเกร็งเท้าทีนี้มันก็เลยทำให้พี่ที่เขาเป็นยักษ์เจ็บ
อ่ะดูก่อนเด็กๆทุกคนดูเหยียบลึกๆยังไม่ทันเหยียบเลย1 2 3ขึ้น
ไม่ได้
ไม่เอาหนุ่มหนาไม่เอาเพลงไอ้นี่
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า panic หรือเปล่าค่ะหนูก็เลยแบบที่เป็นยักษ์แบบลองเรียกมาขึ้นลอยเล่นๆหนูก็เลยจะแบบปฏิเสธตลอดแบบไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ ตอนนั้นหนู ขึ้นมาแล้วตอนนั้นเป็นครั้งแรกด้วย ว้าวมันขึ้นมาแล้วนะมันขึ้นแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนกลายเป็นว่าเปลี่ยนอดีตของหนูไปเลยค่ะ พี่ stand-in วันนี้ก็คือ พี่เขาเก่งมาก <laughs> พี่เขาเก่งมากๆ
วันนี้ผมได้บอกตั้งแต่วันแรกเลยที่เจอกับเด็กๆว่าคนคนนั้นต้องมีความสมบูรณ์ก็คือมีมาดมีภูมิสมที่จะเป็นถ้าเราตีเดี่ยวเลยคือเป็นพระรามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะเอาความที่เราได้บอกเขาเนี่ยมีภูมิมีมาดมีสิ่งต่างๆเนี่ยเขาจะมาแสดงออกวันที่รอบชิงชนะเลิศได้ขนาดไหน
ตึง
ดี
หมุนเลยหมุนยูพี่ยูหมุนหน่อยพี่ยูหมุนหน่อย
ทุกโจทย์ครับค่อนข้างท้าทายตัวเองครับเพราะว่าแบบก็ถือว่าได้ลองอะไรใหม่ๆครับ อยากให้ครูเลือกในสิ่งที่ครูเขาคิดว่าเราจะทำได้ดีมากกว่าครับ
หนูก็คิดว่าหนูเองก็น่าจะมีสิทธิ์ค่ะเพราะว่าต้องดูที่บทที่เราจะได้รับมาค่ะจากท่านผู้เชี่ยวชาญค่ะว่าจะเป็นบทที่เราถนัดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การทดสอบที่จะเข้ามาถึงเนี่ยค่ะหนูก็ตื่นเต้นค่ะ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่มากที่สุดแล้วก็จะฝึกซ้อมให้เยอะๆค่ะ
เราเป็นคนที่เด็กที่สุดในโขนพระแล้วเราก็ ตัวเล็กที่สุดในโขนพระแต่ว่าไม่ยอมแพ้ครับเราก็จะมุ่งมั่นต่อไปครับ
เร็ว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 
แต่หอมไม่ใช่แบบซอยเท้าแบบของนางเลยแต่หอมวิ่งเลย
วันนี้อาชีพเป็นนางครับไม่ได้เป็นยักษ์
ผลักออก ต้องเติมเข้ามาแบบนั้นแหละตอนที่ผมขึ้นพี่ฟ้าใสเขาก็ขาสั่นครับ ผมก็ตกใจครับ
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ